ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้วนะ ก็เป็นแนวทาง 16 สิงหาคม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เราไปชมกันเลย ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง ดับหน่วยล่าง ดับหน่วยล่าง ก็แบ่งปันดับ 5 แบ่งปันดับ 5 ตัวเดียวนะท่านผู้ชม ดับตัวเดียว 5 ดับ 5 ตัวเดียวนะ ก็ขอบคุณมากครับนะข้อมูลแนวทางต่อไปครับผม ใบนี้ครับคุณพี่พร แนวทางหลักหน่วยล่าง แบบ 2 ตัว แบ่งปัน 3 แบ่งปัน 5 แบ่งปัน 3 แบ่งปัน 5 แบ่งปัน 2 ตัวนะ อดีตที่แล้ว 80 ต่อไปครับผมใบนี้ หลักหน่วยแบบ 3 ตัว หลักหน่วยแบบ 3 ตัว 0 3 7 0 3 7 นะ 0 3 7 3 ตัว แบ่งปัน 3 ตัวให้พิจารณา ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูล อดีตที่แล้ว 926 926 ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน 0 3 และก็ 7 0 3 7 ต่อไปครับผม ใบนี้ครับนะ เอกเมือนย่า แนวทาง10ล่าง แบบ2ตัว80 80ก็มีหลุดไปหลักหน่วยบ้างนะหลุดไปหลักหน่วยบ้าง เดี๋ยวทันที่แล้วก็แบ่งปัน57ผ่าน5เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน80 80แบ่งปัน2ตัว ต่อไปครับผมใบนี้ รวมชูนเด่นล่างนะ เด่นดับนะดับเหลือเด่น ดับไปแล้ว03 4 5 7และก็6 8ก็ดับไปแล้ว0 3 4 5 6 7 8ก็เหลือเด่นที่1 2แล้วก็3เหลือเด่นที่1แล้วก็2 9นะไม่ใช่3นะโทษที1 2 9ต่อไปครับผม ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ชอบ4กับ9ชอบ4และก็9ก็แบ่งปัน4 5 4 5 9 8 8 4 7 5 9 3 8 2 4 3 5 9 8 9 8 6 4 3 3 5 9 6 3 8ท่านผู้ชม แบ่งปัน12คู่นะแบ่งปัน12คู่ ต่อไปครับผมใบนี้ก็แบ่งปันทันครบล่าง1 2 3 4 5 7 8 9 1 2 3 4 5 7 8 9ก็แบ่งปัน8ตัวนะแบ่งปัน8ตัวให้พิจารณา ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ต่อไป ครับผมใบนี้2ตัวบน6 7 8 9 0กับ0 3 5 6จับคู่60 63 65 66 70 73 75 76 83 80 85 86 90 93 95 96 0 0 0 3 0 5 0 6 1 0 1 3 1 5 1 6นะ แนวทางคู่2ตัวบน ต่อไป ใบนี้ครับ10ล่างคุณป้า80 80ก็อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน80 8และก็0นะ ต่อไปครับผมใบนี้10หน่วยบน2ตัว9ชุด อดีตก็ผ่านนะอดีตก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็17 10 13 6 7 6 0 6 3แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน6คู่นะ6คู่10หน่วยนะ10หน่วยจับคู่นะท่านผู้ชม ต่อไป ครับผมใบนี้ ชวโรจน์ แต้มรวม2ตัวบน9 0 1 2 3 4 5 9 0 1 2 3 4 5แต้ม10หน่วยบน7ตัวนะ แต้ม10หน่วยบน7ตัว ต่อไป ครับผมใบนี้แนวทางเด่นล่าง ก็แบ่งปัน7 9 3 0 7 9 3 0นะท่านผู้ชม7 9 3 0อดีตที่แล้ว02 63นะอดีตที่แล้ว0263ผ่าน0ต่อไปครับผมใบนี้ก็เป็นแนวทางเด่น สายแข็ง ก็แบ่งปัน5สูตรนะ ก็แบ่งปันชูนเด่น5และก็0469 0469เด่นตัวเดียวรอง0469นะ110หน่วยท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ต่อไป ครับผมราศีกรกฎ10หน่วยบน7ตัว4 5 7 8 1 2 3 4 5 7 8 1 2และก็3ท่านผู้ชม ก็แบ่งปัน7ตัว แบ่งปัน7ตัวนะ10หน่วยบน อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน ต่อไป ครับผม ใบนี้ ไม่ได้กระเบ่งปันแนวทางแต้มมารวม3ตัวบนนะ แต้มมารวม3ตัวบน ก็แบ่งปันแต้ม6 8 2 3 5แบ่งปันแต้ม6แต้ม8แต้ม2แต้ม5นะ อดีตก็ผ่านนะอดีตก็สรุปแล้วผ่านนะ อดีตสรุปแล้วผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้ ดับ10หน่วยบนนะดับ10หน่วยบน ดับ2นะดับ2นะท่านผู้ชม แบ่งปันดับ2ดับ1ตัวก็เหลือ9ตัวนะดับ1ตัวก็เหลือ9ตัว ต่อไป ครับใบนี้ สนามบินนานแบ่งปันแนวทางล่าง อดีตที่แล้วแบ่งปัน6กับ5ผ่าน5 6กับ5ผ่าน5แนวทางใหม่นี้ครับ8 9นะ8 9แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน8แล้วก็แบ่งปัน9แบ่งปัน2ตัว ต่อไป ครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทาง แบ่งปันแนวทาง2 4 8 9 1 2 4 8 9 1นะท่านผู้ชม แบ่งปัน5ตัวนะ แบ่งปัน5ตัวให้พิจารณา ต่อไป ครับผมใบนี้ เวียงพิง เวียงพิง แนวทางดับ10บน ดับ2ดับ2นะ ดับตัวเดียว2ดับ2ตัวเดียวเนาะ ดับ1ตัวนะดับ1ตัวก็เหลือ9ตัว ต่อไป ครับผมใบนี้ Jack เหมือนกัน ดับล่าง ตัวเดียว แบ่งปัน ดับ0นะ แบ่งปันดับ0อดีตก็ ในทันที่แล้วก็หลุดบ้างเนาะ ในทันที่แล้วก็แบ่งปันดับ0ก็สรุปแล้วหลุดไปนะ ต่อไป ครับใบนี้10หน่วยบน อาเทพ ก็แบ่งปัน ผ่าน852ผ่าน5นะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันอีกแล้วแบ่งปันอีกแล้วนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับ35 3579 357แล้วก็9เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน4ตัวเนาะ แบ่งปัน4ตัวให้ พิจารณา เป็นแนวทาง3579ต่อไป ใบนี้ครับผมเวียงพิง ดับ10หน่วยนะ แบ่งปันดับ6ตัวเดียวเนาะ ดับ6ตัวเดียวนะดับ10หน่วยล่างดับ6ตัวเดียว ดับ1ตัวก็เหลือ9ตัว ต่อไปครับผมเวียงพิง10บน9013 56 78 90 1356 78นะท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ก็ แบ่งปัน8ตัวนะท่านเวียงพิง เจ้าของแนวทาง ต่อไป ครับใบนี้ดับร้อย ดับ10และก็ดับหน่วย ดับร้อยสิบหน่วยเวียงพิงแบ่งปันดับ6ตัวเดียว แบ่งปันดับตัวเดียว6นะดับ6ตัวเดียวนะท่านผู้ชม ก็ ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทาง ท่านผู้ชมก็ยินดีด้วยนะท่านใดที่ สอบผ่านก็ยินดีด้วยเนาะ ก็ขอบคุณมากนะ กำลังเจอนะกำลังเจอกำลังใจต่อไป สตางค์ดับคู่2ตัว2ตัวล่าง คู่ดับล่างนะ อดีตก็ผ่าน ส่วนมากนะในท่านใหม่นี้ก็ ดับคู่8 9 2 1 6 3 4 7 5 0 3 4 9 2 0 5 7 6และก็18 10คู่ดาบนะ10คู่ดาบ10คู่ดาบ2ตัว ก็ขอบคุณมากครับไปต่อท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง วิ่งตัวเดียว110หน่วย4สูตรนะท่านผู้ชม อดีตผ่านนะ บางครั้งไม่ชนก็ครบ3ตัวไปเลยนะ บางครั้งก็2ตัวชน3ตัวชนคู่ทดหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย คู่ต้นหลักร้อยสิบร้อยหน่วยสิบหน่วย เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผม แบ่งปัน3ตัวเดียวนะ สูตรที่1ก็3สูตรที่2ก็3สูตรที่3ก็3สูตรที่4ก็3นะ ต่อไป ครับ ท่านผู้ชมเอ้ยใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทาง2ตัวล่าง จับคู่นะหลัก10 5 6 7 8 9 1หลักหน่วย7 8 9 0 1 4 3แล้วก็คู่5 7 5 8 5 9 5 0 5 1นะ ก็ไล่ไปนะท่านผู้ชมเนาะนานพา ลอยเนาะ แบ่งปันหลายชุดนะ แบ่งปัน รวมแล้วหลายชุดให้พิจารณาเคปหน้าจอได้นะ ต่อไปครับผมใบนี้เด่นล่าง4ตัว 8 3 0 5 8 3 0 5นะบางครั้ง ก็ครบบางครั้งก็ตัวเดียว แนวทางใหม่นี้ครับ8 3 0 5 8 3 0 5นะท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน4ตัวให้พิจารณานะ ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางดับ10บน ก็แบ่งปันดับ7นะ แบ่งปันดับ7ตัวเดียว ดับตัวเดียว7ดับ7ตัวเดียวนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เนาะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม